อ้าลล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 โลโลลลลลลลโลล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 ลอลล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 ลนลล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 ลมลลลลลรลลลนัลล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 ล อ๋าอยู่กันนอกได้ก็แลออกค่ะนอกยิงเออปีข้อปีก็ยอกเนียนปีเออโคอปีก็ยอกเนียเบียงข้ามเบียงข้าข้อยกก็ขึ้นมาหลีกขโคยอกก็ขึ้นมาเหล็กก็รีออกค่ะอันชาบะโค้ดใาม่อันชาบะโค้ดใหม่ะาปินางเออเข้ามาแค่ไหนมากินน้ำลาค่ไหนเข้ามาหูดไพ่ค่ไหนเข้ามาคใครปินางเข้ามาค่ไหนอ๋ออ๋อเป้อันหน่าล่ะชูว่าเป้อันหน่าล่ะ มันอนค่ะควควมันขลุข้ามาขแดลูกตาเอ็นดอเขาเขาเลยโอ้ยควบสามพวลดือมไหลๆลูกตาเูาในคูมิใจเชีวบ่เอ็งบ่จอกิจอกเส้ยกาเชิงอ๋อเบียงค่าป่น้อเอมเบียงค่ะเข้ามาอะไกัอาเป็นผัวลูกมาหก็ไม่มันนอนเหนือู่รูกเข้ามาอะไรป่น้าเข้ามาาอะรเขามาาอะไรปน้าอ๋อเจ้าน้งกด็กแล้วข่าลไงข่าเด็การ่้มค่ะ เอเจ้านองเปล่งก้นน่ารุ่มค่ะอ่อใครอมาดชัดเื่นเหม่ค่ะใครอมยาอมัดนี่เนี่มือปราณาสีในเย้าคากองค่ะใครอกาเดนรุ่มปีอ่าปีน้าเออใครมือมาเลยมือน่เช็ดแขกกันเห็นก้อยมือเดียใคได้กว่ารุ่มเขาในไอศกงอะไะเว้ยรุ่มกว่ารุ่มยองก็ไ่เจ๊ะเอ้นอ๋เขาอยู่ดีอยู่เนาะอ่าเพงกลุมงาป้ามใต้กัดใจเย็นข้อค่ะพี่น้าเขาก็ปีนันเจียวอยู่นังแข้งแ่เย็นใจกับพันออ๋าอยู่ดีกินหวานหอเอ้นองเออ พี่น้าเขาอยู่รายคะหน่อยอยู่วันท้อหยยอ,อ,อปุณห,หป,ปีอ,อ,อ๋อพี่น้าเขาหลวงได้มาค่ะเหล็ก้นเหลี่ยงก็เอ็นหนออ๋อที่น้าเขาในเคื่อเป็นครือก้นมีอยู่หนอเคืองปูเคือเมียเป็นเครือกุ้่นมีก็มีหลายก้อนหนออ๋อเคืองปุ่นมีเต็มชาติเจ้าพี่นางเออเขาค้าในติดแจเป็นครื่องปุ๋งผ่านค่ะอ๋อ พอเก็บเมียเก็บเนี่เก็บผูกขาเรืองิมเรื่องเหรอขายอาขาก็เป็นชัดเทไเลยเก็บเรี่องติมเลค่ะออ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 อเ็อนาะเขาจังมีดอ่ะก้าวขายเอาค่ะจังหมักจังมีดไหไเวลาก็อาล้งวเมียตืมีอะไิชิ้นนุ่นคำในวเมีหาไปจินเรียกค่ะตัวอวัสดี่ะกวนขานปีน้ก็จังมีอังค่ะจังว่ากวาขาในมิวอยู่ไปกามค่ะปีน้ําขาวนกกามก็มันแกมเพาว่งมันค่ะออแทะแทะแะ ไอโน้เขาจงมีเนี่ยเจ๊ผูกกาย่างฮะมีกามีกาจ่างฮะน้องสางเขาแกะกาจ่างนะรู้โน้มีกากระข้ามกากระลำข้ากู้สู่ผ่านเป็นมากขนอกการตราถึกไรขนอกเจเออเจออเจออันชูอันชูอันไอโน้เขาเอาในเป็นกนจแจที่วันนอะกนจัดที่มึงเหล่ในี้กจญแที่มึงตะกั่วอ่ะมึงจะาข้าก็อยู่มึงในวันนด้ก็เาอ่ะกุที่วันตาห่วงเขาวาป่นังไข่งูอ๋อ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 จีบผู้ชูในี่ยจีบอะไรไอน้ เป็นไอ้น่องเขาอาปีไอป็นไอปีเขา่ะอ๋อ <afraid> จัตาก็ปอมเมียมในตจางเ็มเดียบเารูนออือมที่ใจ <ically> ังหวัจังมีหลายหนองเช่นในข้าวกลามย้ํานั้นในเจ้คาเดล่าในบินน้งเาขนะอะมอือือือได้ปีได้ปีอย่าไปว่าข้าเจค่ะอย่าไปว่าข้าจูใจเสียงพูดขนะ ม่วละจอมตัวมมนๆการการเจ้าค้าเดีก็ละจ้อมดีเฮ็ดขี่ะจ้อมขี่ก็นอกคาร์กันจะออกทางคารหนออดตีว่าวคาวันคือเมื่อก็ชําำจ้คุณออกคำคารุนออดซะเออซะเออซะเออระดับในปีผู้สูงในปีสั์ที่เจรหงอในกะดับในปีอินลูเมื่อย่างดังนั้นน้าโพคานไดจะอาศักดิ์ในเกาปีไลยค่ะนี่ค่ะปีนอสองก็เขาว่าอยู่วันตาหว่วงมีภวไร้กูจงรู้ผืนหนึ่งเขาว่า ก็ไม่สัมป kind of ันน um, ้องกังวันจ่ายในเทมากังคำนี่เน um ี่ยว่าอือืออืมออก็่ก็าไว้ก็น้องสาจุกน้ำเข้าวะคาพี่น้องในห่วเขาวะอมอือน้องรักลูกหน่อยไอ้น้องหน่อยไอ้น้องรักลูกหน่อยรักก่อนาคาน้าน่อปู่เทวมาปัญญาเนี่นเขาลุ้สั่นเลยค่ะครับว่าโขค่ะเอออืมอือค่ะเขาก็รักไข่โคละปีเขาก็รักไข่โคล่ะที่นั่นก็ยังเก่าสมาริจีกันสัมปันน้องตั้งหัวเาปรู้อืมอือือืม ก้างเกิดมาในตั้งหูเนเป็นวู้น้องก้างเกิดมาแล้วตอกมาตังโกนเป็นวูปีปห่ไหมคะวะอือวูนั่นเต็มีหลยาัูแล้วนั่นนี่มาวูไล่อเมลุกเลยคะลูกอืออือืออวานั่นน่ะมาเกิดก็มาแจกก้อยกันเานะมาแบ่งก้ยกันในชำปันน้องจันหางเ่าวนะขยายชจันตัางหูก้อยตางตัวเลยากาเพอเป็นก้ยมา,นะาหนักเลยอือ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 ืยนั่นแด้อนวัวอะไรเลยเมียนก้ายขาหน่ก็วเมียนก้ามาเอาไหน ซั่มเสร็นั่นมุกไม่ออยนะชั่มสามเด่นก็ไม่เออก็ไม่ซั่มใครปนน้องอยู่ด้วยแหละเลือดหัวหอยแหละมาอยู่วันตั้งจ้าเนี่ยมาอยู่ที่ปวกเกล็ดปวกเกล็ดแถวเขาในแหดดมันก็มาเด่นเมฆ่ายกันเลยแดดเหยื่อมากาสุ่มมากูมือกูวันขาอ่อขากวาดสารชิพเตี้ยบขาเหมืองนั้นเลยนะอืมมันกวาดสารชิพเปี่ยนเลยพีเกล็ดหาใครโอ้เช็ดจากเกล็ดเข้าขานอ่จะเออจะเออจะเออ ขาก็กาข้ากินงหอกพ้กิ้หน้ากัอุดกันเก้ากันเจ้าเก้าของสองกัมนวันสองวันนั่งกค่ะหลวงเขาก็เสียนามีสิวมาในเด็กขาก็ถางวันนี้นีมันโางคนี้ผูวันเพลวันตั้งได้ผก็อตึกกูเพลเขาอถึงบางวันเมื่อผูขาก็มัถูกปิ้ญาคกรมีกาขาดมันโดนกรมี้มันโกรมนี้มันเหนอยด็กเขาก็ั้งกัตงไปกันเดยก็ไม่แลปวดเกอกเมื่อท้าข้ามายู่ไวยมันกี่ให้มันเห็นเขาอ่ะอืมอืมอวมอืมอวมชูดนแจ่มนี้ก็ยากคนเตล ยังว mm ่า hmm. ชูกวางจังอยู่จังหรือดีแค่ไหนเนาะชูกวางก็งดชูกวางมี哟那功夫อ高ม个米个有喏哦我米花米卡ว米啊米有卡嗯嗯嗯ก行你为啥马高树哎ชวนยอดปีนังไค่ชวนยวดปีนางไคกเ้าข้อมถ้าอยากตัวยน้าเลยใครอืออื้อมันว่ากำลังหมักตาาันกว้างเหรอกำนั้นว่ากำลังยุ่งกำนั้นขาดกันจะว่าใครขาดฮะเอออือมึงแบบเงี้ยไ มันเจอขาเปียดเจ้าเปียดผูขาว่าเจอขาเปียดเขินเปียดเยีว่าถอดเลสอ่าอ่าถอดเลสเสาถอดเลสกวนถอดเลสปีว่าตินนั้นตินไหนว่ามันว่าปันมันจะไหวหรอกเนี่ยอือืมอืมอืมวายไว่ายมาทำปันทินปันชื่อปันหมักเย็นเยนหูม้วงกุ้วยเนี่ยเขาอ่ะไหวหน่อเขาเอาหเอาค่ะเอาค่ะอืมช่วก็ยังอะไรเจ้าอะไรหน่อเยังอะไรก็มาคาน่าปูโผล่เขาหู้เขาลู่นหน่อยจะอืมจะอันแช็อันเค็นอันน่นนี่เขาอ่ะตัวื่นหน้านั่น มันว่าเจ๊ชูอยโูในอะไรเปลนปีวันในคณะนออืออืคเจ้กับอะไรเงี้ยแกในคราวว่ะอือชูลกมายาดก้อยเข้าปันชูในเจ้จ่วยกำลวมก้มหนุ่มนาผักสามปากกายขาวันในคระอืมขาก่อนหลาปันมาในะไรบ้านก่อนใจป้ายเป็นกับเดียวเขาอ้อฮัลโลาไอ้หนอ่ก้าวแล้วห่าปีนั่นนี่หนอวัวเขี้ยวอ่าชิวชุ่มบอกเมื่อจ้างเฮงเอ้ ข้าวแต้มถ้าว่านั im, ้นเฮาแต่บ่หกปากเฮาแต่โคกเปียก็หามังอีกเอ้ออ he he ีนี how, my heart. My heart ่ยิ how, ่งกันเหมือนกันเนาะไอ้นางเนาะสิทําเย็นหลายเฮาเปี่ยมเย็นหลายนู่นนั่นอีแหเออป้าบ่เย็นหลายก็มันจากไปมาที่ไหนคะโหลพี่น้องก็บ่มันเป็นกินก็มันเป็นอีเอ้ออีบ่มันเป็นกินก็มันเจริญสุขให้โยกแล้วก็คนใช้ให้ปอกกับตัวผัวก็เรียกว่าตกก็ตายก็บ่สมชึกนี้ก็มันมีก็ชื่อว่า พาะเขียมีเตาของกาศเป็นคนจ้าเนี่ยหปเป็นชัวซอซื่อคนจำจังมีอาเงาช่วยเขาบ้าก็ข้านะคนบอกผู้ผีก็ยิ้มเขโลกอันผีได้ไปทังไกลนาะเอออีนา่จังว่าเ้อปีน่าว่าถ้าผ at ู้สวยสุเตเอเห็นดมีไก่่ะอไจะเาว่านั่นกับเเออท็ไมเมินหรืนไม่กเลี้ยงดี่เด็กว่านั่นใครอ่ะอันไก่มากกินค่ะเอออือืมอืม้มไก่ลงมาก่ะเออว่าเปลี่ยนไกวในเรืองลาเชว่านั่นไหนทงกะไรหมาหมาหมามากินไก่ในเ่ะเออ ông <laughs> ừ, má này thấy ông thầy này thấy văn cả lấy ma thấy văn hầm cả lấy bố thấy văn cả lấy cai thấy văn cả lấy trang thấy văn cả lấy mũ Thú cả thang văn cả lấy mày hơn mày gì thấy cả thang văn cả lấy khá mũ hơn mũ gì thăm thấy cả thang văn để quân thấy ơn thầy kha có thấy cả thang văn xăm lấy lạc xăm ma ta chỉ má chủ nghĩa đấy, chọn lại oán cảnh hiên hơn đủ chuyện này đấy. ัวกายมันในเนี่ยก <water> ็ต่างนึงต่างคำโกมียวโกมียวโคตรจักรก้เมันเตียมชวนอ่ะคารูว่าปนางก็อ๋ออ๋อเพรดีวันนั้นได้ชุดได้ได้ว่าเป็นลูกเลี้ยงหมาเอาน้ะใจอาค่ะอ๋อแม่กุ้งค่ะพี่นางใครห่มเม่กุ้งค่ะถูกเลยเอียงเป็นปูเลี้ยงเขาก็เอากูเอาเนื้อนั่ยก็ต่างกุ้งกุ้งหมุนเนื้อใครเอปูเลี้ยงเขาเป็นชิแก่เออในก็ชิแก่ลงมาฝันจังว่าหรือพี่น้องเขาปูเลี้ยงเขาเป็นหมาในี่าก็มันกำเขาเขาก็ใครอยู่พี่นางหวังใจข้ะใจเออใจเอ พี่น้าเอาคารุตี่นาเหงื่อนาใคยอ้อเดียวอ่ะเียวอะเดียวพี่น้าเขาคารุตี่จัดที่เดละจัดที่ดูชัดทีวันตกเวียงเอออ๋อันพี่น้าเขาเก๋ในคารุเออทางดีไว้ใยโยอืมทางดีอยู่อะเป็นในางดีเนในลายอะว่กลางคำมาดีฮักว่ากลางวันมาดีจังเลยนั่นห้องเที่เรียมเพียงขนาดพี่น้ามีสองตัวในขนาดหนักนาะป้อยะะ อยากดีจังนั่นน่ะพอกังวันกังเข้ามาว่าดีเฮียมันนอนดอกมันฟ้องหล่าเฮานั่นยังพอกังวันมามันรับให้มันหนํามันฟ้องเฮานี่จังเหี้ยนั่นเอ่ยจังหล่า